สวัสดีค่ะ สุขภาพดีกับผลิตภัณฑ์ดีบูนดูแลกระดูกและข้อนะคะ วันนี้นะคะจะมาตอบทุกข้อสงสัยจากลูกค้าที่สอบถามกันเข้ามานะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ หลายท่านก็คงจะเคยเห็นผลิตภัณฑ์ดีบูนผ่านตามมาบ้างแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะมีอยู่ 2 แบบนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบผงชงดื่มนะคะ 1 กล่องจะมี 5 ซองนะคะ 1 กล่องบรรจุ 5 ซอง ทานต่อเนื่องดูแลฟื้นฟูในช่วงแรกนะคะและก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบแคปซูลนะคะ 1 กล่องจะมี 30 แคปซูล เป็นสูตรดูแลต่อเนื่องนะคะ จะหลังจากที่เราได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบผงแล้วเนาะวันนี้นะคะก็คือกล่องนี้นะ นะคะ วันนี้ก็จะตอบข้อสงสัยลูกค้านะคะ ทุกท่านนะคะ ว่าคำถามแรกนะคะ ลูกค้าถามเข้ามาว่า ปกติทานยาแก้ปวดอยู่ ต้องหยุดทานยาแก้ปวดไหมยาแก้ปวดอาจจะเป็นยาพารานะคะ สามารถทานคู่กับยาแก้ปวดได้เลยนะคะ แต่ช่วงแรกที่เราทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ อย่างอาการของบางท่านอาจจะเป็นมานานนะคะ ปวดมานานหลายปีเนาะทานยาอะไรก็ไม่ดีขึ้นช่วงที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ เส้นเอ็นที่ปวดที่ตึงหรือโดนกดทับอยู่อาจจะมีอาการคลายเส้น คลายกล้ามเนื้ออาจจะมีอาการปวดเล็กน้อยนะคะ ก็สามารถทานยาแก้ปวดได้นะคะ แต่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนไป 2-3 ซองแรกนะคะ อาการปวดทุเลาเบาลงแล้วสามารถหยุดทานยาแก้ปวด หรือลดปริมาณในการทานลงได้นะคะ ทานร่วมกันได้ค่ะคำถามที่2นะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนสามารถทานร่วมกับยาคุณหมอได้หรือเปล่านะคะ ตอบในที่นี้เลยนะคะลูกค้าบางท่านนะคะ อาจจะมีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคความดันเบาหวาน ความดันเบาหวานหัวใจนะคะ หรือโรคที่เราจำเป็นต้องทานยาอยู่ประจำนะคะ ช่วงที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ แนะนำว่า ควรจะทานยาโรคประจำตัวของเราก่อนนะคะ หลังจากที่ทานยาโรคประจำตัวของเราเรียบร้อยแล้ว 5-10 นาทีค่อยทานผลิตภัณฑ์ดูแลกระดูกและข้อดีบูนตัวนี้ เน้นเลยนะคะว่ายาโรคประจำตัวไม่ควรหาไม่ควรขาดไม่ควรที่จะหยุดทานนะคะ สามารถทานได้ค่ะเนาะค่ะ คำถามที่3นะคะ ทานกี่วันถึงจะเห็นผลนะคะ นะคะ ทานกี่วันถึงจะเห็นผลล่ะคะแล้ว ลูกค้าบางท่านอาจจะเป็น ระยะการสะสมของโรคอาจจะเป็นมานานนะคะ อย่างเช่นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ย แน่นอนแหละว่าอาจจะมีอาการปวดตึงตึงตึงเสียวแป๊บๆนี่ก็คืออาการปวดในช่วงแรก แต่ลูกค้าบางท่านนะคะ มีอาการปวดถึง ระดับที่4นะคะก็ระดับที่เป็นระดับเข้าขั้นรุนแรงข้อเข่าอักเสบเข้าขั้นรุนแรงเกิดภาวะข้อเข่าโก่งงอนะคะเดินได้ไม่สะดวกเนี่ยถือว่า ระยะการเป็นของเรานี้เป็นมากนะคะ และถามว่าทานกี่กล่องถึงจะได้ผลแยกตามอาการแยกตามโรคนะคะ จากสถิติที่ดูแลลูกค้ามานะคะและก็ผลิตภัณฑ์ดีบูนจะจำหน่ายมามากกว่า10ปีนะคะก็จากสถิตินะคะ ลูกค้าที่เป็นที่อาการหนักหรือเป็นอาการค่อนข้างรุนแรงนะคะ อาการดีขึ้นได้ใน 1-2 เดือนแรกที่ทานเลยนะคะแต่แนะนำว่าให้ทานตามที่เจี๊ยบแนะนำนะคะและดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดเนาะก็ ตัวเนี้ยก็สามารถที่จะ ก็ถือว่าเป็นอาการดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันเนาะหรือบางท่านนะคะอาจจะมีอาการเพิ่งเริ่มเป็นเริ่มปวดเริ่มตึงชาร้าวอะไรประมาณเนี้ยนะคะข้อเข่าอาจจะเพิ่งเริ่มปวดเสียวแป๊บๆนะคะระยะการเห็นผลอาการจะทุเลาเบาลงในระยะที่ทาน 2-3 ซองแรกเลยนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยดูแลฟื้นฟูกระดูกและข้อโดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะกระดูกอ่อนปลาฉลามขมิ้นชัน หรือวิตามินดีนะคะส่วนต่างๆในสารสกัดเหล่านี้อยู่ในกล่องผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะที่ช่วยฟื้นฟูกระดูกและข้อเห็นผลเร็ว เป็นสูตรทานน้อยแต่เห็นผลเร็วนะคะก็แนะนำวิธีการทานที่เห็นผลเร็วตามอาการก็ปรึกษากันได้นะคะเนาะ และก็คำถามสุดท้ายคำถามที่4นะคะก็คือลูกค้าถามค่ะว่าเป็นเบาหวานทานได้ไหมนะคะเป็นเบาหวานทานได้ไหม ตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่มีส่วนผสมของแป้งหรือน้ำตาลใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆสามารถที่จะทานได้นะคะแต่เน้นเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะใครที่มีโรคประจำตัวนะคะแนะนำให้ทานยาโรคประจำตัวของเราก่อนนะคะก็ไขข้อสงสัยกันไปแล้วนะคะทุกคำถามมีคำตอบในคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่มีอาการนะคะปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะปวดหลังชาร้าวลงขากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะ ลองโทรเข้ามาปรึกษาอาการหรืออยากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนไปดูแลฟื้นฟูกระดูกและข้อของท่านนะคะโทรเข้ามาได้ที่ 098-831-4436 098-831-4436 นะคะเจี๊ยบรอรับสายให้คำปรึกษาทุกท่านอยู่ค่ะโทรเข้ามาเลยนะคะ